ดูนะพบกับผมดิวซ่าทีมันอาร์เคโอนะฮะ ก็วันนี้เรามาเล่นเกมแดกจุดอีกแล้ว ไม่ใช่อีกแล้วสิครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่รอมันแน่นแน่น อ่านะนะ อาร์ เค โอ นี่แหละเหมาะสุดละ เล่นไปแล้วนะ โอ้วันนี้มาสีแดงแจ๋เลยคว้าไม่ขวิดมาระเพ่ อืมอืมอืม อืมเอ้ยจะอะไรมึงอะไร ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกแล้ว พอดีว่ามีขอผู้ชมนะฮะ มีไอเด็กกวนตีมันมายุ่งกับผมอีกแล้วนะวันนี้ บอกให้แม่งเงียบๆแล้วนะครับผม แม่ก็ยังจะเสียงดังอยู่อีก อ่าฮะ เล่นไปเรื่อยๆ อ่า กล้วย กล้วย สวัสดีกล้วย เอ้ยตัวอะไร เมื่อกี้มึงใหญ่กว่ากูเหรออ๋อ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า นึกว่าเล็กกว่า เนี่ยตัวอะไรอะ จิ้งเหลน ฮะ ตัวอะไรวะจิ้งเหลน เออเจ้าฉลาม บุก ตืดตืดตืดเออทีเร็กทีเร็กทีเร็ก อืมหืมทีเร็กอืมไม่ได้แดกหรอกทีเร็ก ทำไมอีเวนต์นี้มันดีแปลกๆ ดูเหมือนว่าทุกคนจะใช้ อือหือนั่นมันจิ้งเหลนหรืองูน่ะ งูแน่ๆเลยหางแบบนั้น อืมเฮ้ย แมงวัน ใหญ่เล็กกว่าวะ ใหญ่เล็กกว่าวะ ใหญ่กว่าเว้ยแสด เอ้ย เอ บี เอส มานี่เลย อาร์ เค โอ กับ บี เอส มาเจอกันหน่อย อ้า แดก จะกินหัวมึงอะ ผมตาย ไอ้กู เนี่ยกับ อะ ไอ้สเปียร์เอ้ย พึ่งเวน ถ้ามันเล่นด้วยกันได้ก็ดี ยู เอส เอ มาจากไหน เอาละ เราจะเก็บมันได้เยอะที่สุดที่จะทำได้ แต่มึงจะอยู่ได้หรือเปล่าเนี่ยแหละโดนแดกประจำเลย ชื่อแม่งก็บอกอยู่แล้วว่าแดกจุด แดกอย่างเดียวเลยจริงๆด้วยนะ ฮ่า โดนแดกไปแล้วมึง อ้า อย่ากินกู ไร ก็ถ้าได้ยินเสียงเด็กก็นะครับ ก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ คอมเมนต์ด้านล่างว่าอยากให้แม่งโดนอะไรก็ บอกมาได้นะครับ ผมจะเอามีดแทงมันก็ได้นะ แล้วเก็บไว้ในตู้บอกว่ามันตายเพราะว่าโดนหนูกัด ตอนมาตอนแรกก็กวนตีนนะครับ นี่มันเกมอะไรเนี่ย โอ้เอฟเฟกต์สวยดีไม่เล่นนะ แดกจุดต่อ เฮ้ยวันนี้ผมอยากให้ตัวใหญ่สักหน่อยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาทีเล็กมึงไปแดกตัวอื่นเถอะกูเล็กกูเล็กเกิน อะทรีหมีหมีอ่ะอ่ะอ้าว โหดโหดแมวอะไรล่ะโหด อะ เมื่อกี้มึงยังเล็กอยู่เลยนะ อืมไม่เป็นไรครับเราจะเขียนชื่อใหม่ ที่เขาเรียกว่าดีกว่าเดิม นี่เลย ฮะดีกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> ใครๆก็จะอยากกินเราเขาเห็นชื่อนี้เราอยากกินเรา หนีด้วย <laughs> อ่ะสเปียร์อือหืออือหืออ่ะ แอปเปิลแม่งแดก อ่ะเฮ้ยไอห่าเอ้ยตัวใหญ่ชิบหาย นั่นมันตัวอะไรเนี่ย ไหนดูดิมันยังอยู่ไหม ไหนวะไหนวะไหนวะ อะไรคนแค้ทั้งเจ็ดหรือไงคิดว่าอยู่ในเรื่องสโนไวท์เหรออ้าไม่ได้แดกหรอก สเปียร์สเปียร์ไม่ได้แดกกูหรอก อ่าโอ้ยเอเรียน เมื่อไหร่จะเล่นได้ใหญ่ๆกับเขาสักทีวะนี่ skin skin แม่งก็ไม่มีอะไรมาก ไทยเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้ โอ้โห ยู เอ็น อะ ไอ้นี่มันตัวอะไร นี่มันแมงมอสใช่ไหม อืมใช่ ก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่ ก็แค่อยากมาเล่นให้ทุกคนดูไอ้อย่า โดนล่อมาหาคนอื่น <laughs> เฮ้ยมานี่เลยมึงมานี่มานี่ มานี่ ฮ่าโหซิกแซกยังกับรถแข่งเลยมึง อืมผมเริ่มตัวใหญ่แล้วอุ๊ยจะแม่งเริ่มตัวใหญ่กว่า แต่นั่นแหละ จิ้งจกจักกิ้มก็คือจิ้งจก เฮ้ยปลาหมึกเอ้ยเอเลี่ยน เมื่อไหร่กูจะได้แดกมันเนี่ย อ่า ไอคนแค่ใส่แว่นหัว เอ้ย เห็นผู้ยาเห็นผู้ยา แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย แม่งอ่าทีเร็ก ทีเร็กเออหลบได้ <laughs> เจอต่างเด้า แดก อ่าเฮ้ยอ่าเอ้ยอะไรอะ ตลกดี ตลกดีอะไรวะ ตลกดีเจอคนกากอือหือพูดอย่างนี้มึงโดนแดกไปเลยไหมไอ้หำ มึงยังอยู่ไหม แม่งยังไม่มียังไม่มีอยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อมันมีแต่ว่ากูอยู่ดับที่สิบแปด อู้ยชิรี่ อ้าว โอ้โห ความใหญ่เราใหญ่ใหญ่เพิ่มขึ้น นี่แหละมันไออีกแล้วครับผมจะไปต่อยหน้ามันทีหลังแล้วกันนะ อ้าวอ้าว อ้าวหมาจิ้งจอกตาโบ อ้าว กูนี่สตันเลยไม่ได้เล่นเฮียอะไรก็ได้ตังค์ อืม วันนี้อาจจะพูดคำหยาบเยอะนิดนึงเพราะว่ามีเด็กเวรมานะครับ ผมเกลียดมันมากเลยนะมันชอบกวนตีนด้วยแหละ อืมอาจ้าอะเมื่อกี้กูยังเห็นมึงตัวเล็กอยู่เลย แม่งตัวใหญ่ชิบหาย ก็นะผมว่าวันนี้เราน่าจะเอาได้สัก skin หนึ่งก็ยังดีนะ skin กากๆสัก skin หนึ่งเออมาอีกแล้วไอ้ตลกดี เจ็บอ้าวที่เป็นยา อ้าวใหญ่ชิบ เล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะฮะดีแล้วฮะแต่เล่นในคอมนี่ไม่อยากจะพูดเลยนะของผมนะเฉพาะของผมนะ แรกสัตว์ อือหือทั้งเขา มานี่มานี่ ไอ้มือเหี้ย เวลานี่มันก็หมดลงแล้วไม่น่าเลยนะ โอ้ลูกบาศก์ที่สำเร็จแล้วเยี่ยมก็นะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ ใต้คลิปนี้เลยอ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม แต่ก่อนอื่นผมขอให้ทุกคนได้ได้ยินเสียงก่อนนะครับว่าผมทำอะไรกับเด็กคนนี้มานี่เลย
แล้วก็บอกว่า
เฮ้ยช็อต
แล้วก็ดูภาพนี้เอาไว้นะครับ ถ้าคุณไม่ยอมแชร์และกดไลค์
อืม อืม อืม
ไม่งั้นคุณจะโดนอย่างนี้ครับ
มันไม่ได้ถ่ายรูปมันถ่ายเฉพาะ หน้าจอไว้ไอ้ควาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม